คุณชายสวัสดีพี่น้อง
อ่า
อัดคลิป
อ๋อยังไม่ได้อาบน้ำ
สบายดีไหมครับ อะไรยกมืออะไร สวัสดีก่อน
นะสวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
นอนนอน
นอน วันนี้ไม่ได้ออกนาเหรอคะ
มามา ฝนไม่ได้ตก
ฝนบ่ได้ตกพี่น้อง ไอ้บ่มีน้ำดำนา บ่มีน้ำดำนา น้องก้อยก็เลยว่ามาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โทรคุยกัน ถามข่าวเพิ่น คุณชาย กินข้าวกับอะไรวันนี้
ยังไม่ได้กิน
อืม ยังบ่ทันได้ตื่นนอนซ้ำพี่น้องลูกชายก็ได้ ทางนี้ก็กำลังตื่นนอน จิบกาแฟอยู่นะคะ เป็นไงบอกกับพี่กับน้องเบิ่ง เฮ็ด เฮ็ด เว้ากับพี่น้องเบิ่ง ดำนาเมื่อยบ่
โอ้ยเมื่อยแล้วเนาะ สามทาง
ได้จักไร่ล่ะคะ ฮะ
ใจดำลองนำซีให้เนอะกระพากว่ามีน้ำ
อืม บัดนี้ก็ท่าฝนตกพู้นแม่นบ่จั่งสิได้ดำต่อ แต่ว่าเว้าถึงกล้านี่ยาวไวเนาะ เนาะ
เออ หนาวมันนอนขึ้นบ้างแล้วฝนบ่ตกจักเทื่อ
โอ้ พี่น้องว่าเพิ่นว่า เพิ่นเมื่อย มื้อวานนี้ก็นอนเบิดมื้อนอนท่าน้ำ ก็เลยว่า เออ ไอ้ ถ้าเกิดฝนบ่ลงกล้าก็สิยาวแก่แหล้วเนาะ เพิ่นว่า เพราะว่าคันสิดำผงก็มีสิมีหญ้าหลาย น้องก้อยก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งช่วงเช้าๆ ตอนเช้านะคะ ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย คนหล่อก็ยังอยู่ในบ่อนนอน เมื่อยนอนสองมื้อเลยบ่ฮะ ดำนาเมื่อยนอนสองมื้อเลย
เออกระโดดตัว บ่ได้เวกได้เวกสิเฮ็ดเวก
อืม น้องๆออกนาหรือเปล่าคะ
ออก
อ๋อ อ่า ถึงสิบ่มีเวียกอยู่ อยู่นา แต่ว่าน้องก็ออกอยู่นะคะ ออกยามมื้อเช้า
ก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อืม อ้าว ทำไมเราต้องเลี้ยง เราปล่อยใส่ที่เรา เรา เราเฮ็ดรั้วไว้บ่ได้ติ
เจ้าเคยหญ้ามันก็เห็นเบิดล่ะ
อ๋อ เพราะว่าไอ้ที่ล้อมไว้น่ะพี่น้อง หญ้ามัน มันกินแล้วก็ พองัวมันกินแล้วมันก็ มันเหี้ยน มันป่งนำบ่ทันก็ต้องเอาออกไปเลี้ยงข้างนอก ซึ่งข้างนอกนี่ก็ย้านมันไปกินรั้วกินสวนเขาเจ้า ก็ต้องไปยืนเฝ้าแม่นบ่คะ ฮะ ออกไปยืนเฝ้าไปเฝ้า
เออ
อืม
บ่พอมันก็นั่นปะ
อะไรนะคะ
บ่พอก็ไปหากินข้าวเขาต่อ
อืม เมื่อวานนี้เพิ่นก็ซื้อบักทุเรียนมากินเด้อพี่น้อง แม่นบ่คุณชาย
ยังบ่ได้สุกซ้ำนะ
<laughs> เอ้า
บ่ไหวอะ
บักทุเรียน อั่น เจ้าเอาไว้ไส ไว้ในตู้เย็นบ่
อืม
คือบ่บ่มไว้ข้างนอกมันจั่งสุก มันร้อนเดะ มันจั่ง
ก็
มันร้อนเดะ มันจั่งสุก
งามมันละ
เอาไว้ในตู้เย็นมันแข็งเดะ มันเย็น อ๋อ ซื้อบักทุเรียนมาพี่น้อง อยู่ในแพ็กเรียบร้อยแล้ว แพ็กนั้นก็อยู่ที่ประมาณสามสี่ร้อยเนี่ย บัดนี้มันก็บ่ทันได้สุกแรงว่าซั้น เพิ่นก็เลยเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ ใส่บ่เมินหูเมินตาเบิ่งพี่น้องแหน่นี่ <laughs> คนตาตีบ เมินบ่เมิน อืม
เออ ร้านสาได้นำตาตีบมีแต่นอน
อันลูกลูกชายน้องนุชน่ะพี่น้องเอ้ย
มือตาบ่คือ
ก็พอพอปานกัน นอนคือกัน อืม
มันนำมาลูกมัน
นี่พี่น้อง ลูกชายเพิ่นนอนคือกัน นอนเบิดมื้อเบิดวัน อืม นอนเก่ง นอนเก่งเลย น้องตูน ลูกตูนแม่นอนเก่ง ลูกชาย ขาเพิ่นยาวสงสัยสิได้เป็นนายแบบบ่ ขาบักยาวหนึ่ง นอนเก่งคือเปเป้
อืมแต่แต่แต่อะไรเงี้ยคาเนี่ย
ขายาวอยู่ ก็สิท่าให้ลูกแข็งก่อน ก่อนสิกลับลาวเนาะ จักเดือนพู้นน่ะ สองสามเดือนบ่
ว่า ตอนสามเดือนนั่นแหละ
อืม สามเดือน
ก็อันนั้นเลย ทำแข็งแรงมาแล้วแล้วเขาออกนะ
อืม น้องก้อยก็ได้เสื้อผ้า เขาเอาไปฝากหลายเดะพี่น้อง เสื้อผ้าของหลานแม่นวล มีแต่เสื้อผ้ามียี่ห้อเดะ ตัวโตแพงแพง เพราะว่าเสื้อผ้าเด็กน้อยแพง ก็เลยว่า เออ เอาไปให้หลานชาย แล้วก็จะซื้อจากฝั่งไทยนำ แล้วก็ชุดกีฬาบางอย่างจะเอาไปให้ผาดี เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เออ